สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ ก็มีเป็นกระเป๋าหูรูดนะคะหนึ่งใบแล้วก็เต่าจัมโบ้นะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชัยภูมินะคะ ก็อย่างแรกเป็นเงินทอนแล้วก็จะมีเป็น medium bun นะคะ medium bun หน้าตลกนะคะ เหลืองก็ mini bun กุดิธรรมะกับเงินทอนนะคะ mini bun หน้าตลกนะคะ สีขาวค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็เป็นนี่นะปลาไทยากินะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็เป็นข้าวเกรียบยืดนะคะสองชิ้นสองสีนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็เป็นนี่ค่ะกระเป๋าดินสอนะคะ แบบสองซิปนะลายมอนสเตอร์นะคะหนึ่งใบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็นี่นะกระเป๋าฮูรูดนะคะไซส์ใหญ่นะลายปอมปอมปุรินนะคะ สีชมพูนะหนึ่งใบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นโคมไฟคิตตันนะคะ ลายคิตตี้ค่ะสองกล่อง แล้วก็มินินะคะคะแบบนะหนึ่งชุดกับไข่นะคะ ไข่หน้าตลกนะคะ อีกสามชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้งเจ็ดคนมากๆเลยนะคะ